ครับก็ขอสวัสดีนะครับ พี่ป้าน้าอาลูกๆหลานๆทุกคนนะครับนะครับ วันนี้นะครับ บุญร่วมมีดหมอนะครับ ก็ได้มานำเสนอนะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิม สองเล่มนะครับ ถือได้ว่าเป็นมีดควานช้างยุคต้นๆนะครับ ความยาว สิบแปด นิ้วและก็สิบหกนิ้วนะครับถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับ นะครับมีดตั้งแต่สิบห้านิ้วขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับนะครับ บางคนสิบสี่นิ้วนะครับ ก็ถือเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่จริงแล้วนะครับสิบห้าขึ้นไปนะครับ ถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับนี่นะครับ ความเก่านะครับ นะครับอายุ นะครับ เก้าสิบ กว่าถึงร้อยปีนะครับนะครับ ไม้นะครับให้สังเกตนะครับไม้แห้งนะครับสนิทอย่างนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีรอยริ้วๆให้เราเห็นนะครับรอยเหี่ยวรอยย่นของไม้นะครับ จุดสังเกตนะครับจับขึ้นมานะครับ ดูว่าเก่าไหมนะครับ นี่นะครับ ดูริ้วๆลอยๆย่นๆยุบๆอย่างนี้นะครับนี่นะครับ ความยุบตัวของไม้นะครับนะครับ หวายนี่ไม่แน่ใจนะครับว่าเจ้าของเดิมไปรัดมาใหม่หรือว่าคู่ตัวนะครับ นะครับแต่ว่า เก้าสิบกว่าปีเป็นร้อยปีนะครับ นะครับ กันรัด มีดตรงนี้นะครับนะครับกันรัด ด้ามมีดอย่างนี้นะครับ นะครับ เป็นโลหะอย่างดีเลยนะครับสนิมไม่กินนะครับผสมเงินนะครับ นะครับโลหะผสมเงินนะครับ นะครับ มีดเล่มนี้นะครับนะครับ ด้าม เป็น งานเป็นงานแกะนะครับแกะนะครับแกะเป็น นี่นะครับพระพิฆเนศนะครับนะครับ พระพิฆเนศนี้ก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับที่ดูแลปกปักรักษา มวลหมู่มนุษย์อยู่นะครับนะครับ ดูความเก่านะครับจะมีฝุ่นมี อะไรเข้าไปเกาะ ในร่องในซอกอย่างนี้นะครับนะครับเก่านะครับนะครับเก่าเก็บนะครับ นี่นะครับ ดูครับสวยงามนะครับ นะครับ ตรงไหนที่ถูกจับมันก็จะ เลี่ยม แวววาวหน่อยนะครับนะครับเอี่ยมหน่อยนะครับ ถ้าอยู่ในร่องในซอกอย่างนี้นะครับนะครับก็ต้องมีฝุ่นมีละอองเข้าไปนะครับ รอยแกะด้วยของมีคมนะครับก็จะเป็น เสี้ยนๆนะครับอย่างนี้นะครับ นะครับจะไม่ ได้ใช้เครื่องนะครับแกะด้วยมือนะครับนะครับ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับ นะครับด้ามใหญ่เต็มมือนะครับ สมกับมีดควานช้างนะครับนะครับกำเหมาะมือเลยนะครับนะครับ ความยาวรวมด้ามนะครับสิบแปดนิ้วนะครับมีดเล่มนี้นะครับความยาวรวมด้ามสิบแปดนิ้วนะครับถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับ นะครับ ยังไม่ใหญ่นะครับใหญ่จริงๆนะยี่สิบ กว่าก็มีนะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับในร่องนี้นะครับนะครับมีด อายุนะครับถึงยุคหลวงพ่อเดิมนะครับ เก้าสิบกว่าปีนะครับเป็นร้อยปีอย่างนี้นะครับนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับมีควานช้างนะครับนะครับ นี่นะครับ แห้งสนิทนะครับไม้นะครับนะครับ สวยครับมีดเล่มนี้สมบูรณ์นะครับนะครับ นี่นะครับ ใครสนใจนะครับของใหญ่ๆนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังแน่นอนนะครับมีดควานช้างนะครับนะครับนี่นะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับก็ต้องถูกใช้งานมาอย่างโชคโชนนะครับ ตากฝนตากแดดนะครับเข้าดงเข้าป่านะครับ นะครับ เพื่อนำช้างนั้นนะครับไป นะครับกินหญ้ากินต้นไผ่ต้นอะไรแล้วแต่เขาจะไปแล้วครับนะครับ ในดงในป่านะครับ สมัยก่อนนี้นะครับนะครับเอาช้างทู่ไม้อย่างนี้นะครับ ลงจากเขาลงออกจากป่าอย่างนี้นะครับนะครับ เลี้ยงช้างนะครับคนมีช้างนะครับนี่นะครับในร่องเลือดอย่างนี้นะครับ นะครับ รอยเสาะรอยตอกด้วยมือของมีคมนะครับ ตอกเสาะลงไปนะครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ ลายน่องสิงแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับนะครับยุคต้นๆนะครับนี่นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับนะครับทีแรกนั้นมี คราบไคลขึ้นมานะครับสนิมนะครับขัดออกแล้วหายไปเลยนะครับนะครับ แสดงว่าเหล็กอย่างดีเลยนะครับนะครับ ถูกใช้งานนะครับมีดเล่มนี้นะครับนะครับอย่างสมบุกสมบันนะครับ ไม่ว่าจะทำน้ำมนต์นะครับ ทำน้ำมนต์กินทำน้ำมนต์อาบนะครับทำพิธีต่างๆนะครับนะครับ ตามความเชื่อถือโบของโบราณนะครับนะครับ ลายกนกดอกไม้เถาวัลย์นะครับ เลื่อยสวยงามเลยนะครับนะครับ นี่นะครับดูสันมีดนะครับนะครับ นี่นะครับ ความยาวของใบนะครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ ความยาวของใบมีดนะครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับ นะครับ ยาวรวมด้ามนะครับ สิบแปดนิ้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับการเข้ากลั่นมีดนะครับครับ มวลสารก็ทะลักออกมาอย่างนี้นะครับนะครับถ้าใส่ มวลสารเยอะใส่ข้างลงไปอย่างนี้นะครับนะครับ การเข้ากลั่นมีดนะครับ จะเผาไฟแดงๆนะครับ นะครับ ของมวลสารต่างๆยัดลงไปนะครับ นะครับแล้วก็เผาไฟแดงๆนะครับแล้วก็กดลงไปนะครับ มันก็จะเดือดขึ้นมาอย่างนี้นะครับถูกความร้อนนะครับนะครับมวลสารต่างๆ เพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับดูการเข้า กลั่นมีดนะครับชิดๆอย่างนี้นะครับ นะครับช่างมีฝีมือนะครับนะครับ นี่นะครับเป็นโลหะผสมเงินนะครับสนิมไม่มีเลยนะครับออกวาวเลยนะครับนะครับ เป็นมีดควานช้างนะครับนะครับสมัยก่อนนี้นะครับ เจ้าของมีช้างเลี้ยงช้างอะไรอย่างนี้นะครับ ใช้งานเข้าดงเข้าป่านะครับ ใช้งานนะครับแบบนี้นะครับ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในด้านพุทธคุณนะครับปกปักรักษาคุ้มครองนะครับนะครับ ป้องกันภัยร้ายต่างๆนะครับ ไม่ให้เข้ามากล้ำกลายในชีวิตนะครับมีไว้ติดบ้านนะครับนะครับ ป้องกันนะครับดีกว่าแก้นะครับพวกคุณไสยมนต์ดำนะครับ พวกผีปีศาจนะครับนะครับสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็นตัวนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมาโดน ใครตอนไหนเมื่อไรนะครับ ครับถ้าใครโดนไปนะครับก็ต้องไปหา ถอดถอนหาหมอแก้หาหมออาบน้ำทำพิธีน้ำมนต์ต่างๆนะครับขับไล่ อย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้าเรามีมีดหมอหลวงพ่อเดิมไว้ติดบ้านนะครับติด รถติดตัวนะครับนะครับ ภัยร้ายต่างๆเหล่านั้นก็จะไม่เข้ามากล้ำกลายนะครับนี่นะครับ มีไว้ติดบ้านนะครับเสริมเพิ่มบารมีนะครับนะครับนะครับ พวกผีปีศาจเกรงกลัวนะครับนะครับ เสริมเพิ่มบารมีไว้นะครับนะครับ นี่นะครับสวยงามเลยนะครับของเก่าๆอย่างนี้แหละครับของแท้นะครับนะครับ ทันยุคหลวงพ่อนะครับอายุ เป็นเกือบร้อยปีอย่างนี้นะครับนะครับหรือว่าร้อยปีอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับด้ามแกะเป็นพระพิฆเนศนะครับ นะครับ อันนี้ก็นะครับ ดูแลโลกมนุษย์นะครับ ในด้าน นะครับ ช่วยเหลือพวกมนุษย์นะครับ นะครับตกทุกข์ได้ยาก นะครับ มีเรื่องราว อะไรต่างๆเล่าเยอะนะครับนะครับไม่ว่าจะบนบานศาลกล่าว เป็นคดีความนะครับให้ชนะอะไรอย่างนี้นะครับนะครับ บนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภขอ ขอได้หลายอย่างนะครับนะครับ นี่นะครับ ท่านที่เดือดเนื้อร้อนใจนะครับ นะครับถ้าเราไม่ผิดเป็นคดีความอย่างนี้นะครับนะครับขอเถอะครับชนะแน่นอนนะครับ นะครับ พระพิฆเนศนะครับ ก็เป็นเทพอีกองค์หนึ่งนะครับที่ดูแล มวลหมู่มนุษย์อยู่นะครับนี่นะครับความยาวรวมด้ามนะครับสิบแปดนิ้วนะครับ เฉพาะใบสิบเอ็ดนิ้วครึ่งนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับวันนี้เอาของ เก่าๆนะครับโบราณ มาให้ดูกันนะครับ นี่ก็อีกหนึ่งเล่มนะครับนะครับมีดยุบต้นๆนะครับนะครับ นี่นะครับ โลหะ ผสมเงินเหมือนกันนะครับนะครับมีจุดต้นๆนะครับ เพื่อไม่ให้สนิม กัด กิน ก่อนผุอย่างนี้นะครับนะครับ ดูครับ สวยงามเลยนะครับนะครับดูด้ามนะครับ นะครับไม้นะครับ พอดีพอดีนะครับความยาวรวมด้ามนะครับมีดเล่มนี้สิบหกนิ้วนะครับ ถือว่าเป็นมีดควานช้างนะครับสิบห้า สิบหกนิ้วนี่นะครับ เล่มนี้ นะครับ ก็อายุเก้าสิบกว่าปีขึ้นไปเป็นร้อยปีนะครับนี่นะครับ ดูจากความเหี่ยวความย่นของไม้นะครับนะครับ นี่นะครับ ซึ่งมีความคงทน นะครับ ไม่ผุเหมือนหวายนะครับนะครับ นี่นะครับเป็นโลหะ นะครับ อย่างดีนะครับสวยงามนะครับนะครับ นี่นะครับ มีส่วนผสมเงินนะครับนะครับเหล็ก ทำขึ้นมาเพื่อทำ แหมรัดฝักมีดอย่างนี้เขาเรียกว่าแหมนะครับแหม นะครับ นี่นะครับตีพับแบบโบราณนะครับนี่นะครับช่างโบราณเขาจะตีพับแบบนี้นะครับนะครับ มีดยุบต้นๆนะครับนะครับดูครับคาบใครนะครับ เข้าไปเกาะอย่างนี้นะครับนะครับ เป็นมีดยุบต้นนะครับอายุถึงยุบหลวงพ่อนะครับปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับนี่นะครับ ให้ดู นะครับ เนื้อไม้นะครับนี่นะครับส่วนประกอบนะครับนะครับ อย่างนี้นะครับเก้าสิบกว่าปีร้อยปีนะครับนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับ นี่นะครับภายในก็แห้งๆอย่างนี้นะครับ แห้งๆเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับนะครับ นะครับไม้เบาอย่างนี้นะครับนะครับ อายุ เก้าสิบกว่าปีอย่างนี้นะครับนะครับ แล้วก็มาดูที่ใบมีดกันนะครับศิลปะนะครับนะครับแบบนี้ช่างชาวบ้านนะครับทำขึ้นมานะครับ นะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ ช่างชาวบ้านเยอะนะครับ นะครับ ช่างแม้นช่างไข่ช่างสอนช่างชิมอะไรพวกนี้ยังนะครับ ยังเริ่มตีนะครับ นี่นะครับ ในร่องเลือดอย่างนี้นะครับก็ต้องมีรอยเป็นคลื่นๆนะครับรอยตอกนะครับด้วยมือนะครับนี่นะครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับออก เหลืองๆขาวๆนวลๆอย่างนี้นะครับนะครับ ลายนะครับ เถาวัลย์สวยงามนะครับ นะครับ นี่นะครับลายกระหนกเถาวัลย์สวยงามเลยนะครับนะครับ นี่นะครับ ลาย แบบนี้นะครับเรียกว่าลาย ใบโพโบราณนะครับนะครับ ตอกด้วยมือนะครับนะครับ การตอกด้วยมือนะครับเราก็จะ ซูมเข้ามานะครับใกล้ๆก่อนนะครับนี่นะครับ รอยตอกด้วยมือก็จะเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับหยักๆอย่างนี้นะครับ นะครับเป็นรอยเสี้ยนอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับการตอกด้วยมือนะครับนะครับ นี่นะครับจุดสังเกตนะครับดูครับ การตอกด้วยมือนะครับดูครับในร่องนี้นะครับนะครับ จะมีรอยเซาะรอยตอก นะครับ นี่นะครับในร่องเลือดอย่างนี้นะครับนะครับ มีคราบไคลเข้าไปเกาะอย่างนี้นะครับเก่านะครับ อายุเก้าสิบปีร้อยปีนะครับดูครับเป็นคลื่นๆอย่างนี้นะครับนะครับ นี่นะครับเอามาให้ดูกันชัดๆวันนี้นะครับนะครับรอยตอกนะครับ นะครับดูครับ เป็นหยักๆอย่างนี้นะครับ นะครับการตอกด้วยมือเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับนะครับ นี่คือกรรมวิธีนะครับ ในการตอก นะครับ เหล็กอาถรรพ์เหล็กอย่างดีนะครับนะครับ นะครับผสมมวลสารหลายอย่างนะครับเหล็กอย่างดีนะครับดูครับ นะครับเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะครับนะครับ นะครับ ใครตกทุกข์ได้ยากนะครับโดนของโดนคุณไสยมนต์ดำนะครับทำพิธีนะครับอาบ ทำน้ำมนต์อาบก็ได้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับ นะครับ ทำขันห้าขึ้นมานะครับแล้วก็นะครับ ขอพรท่านเถอะครับนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะครับ นะครับท่านชื่ออะไร ที่โดนของนะครับนะครับ นี่นะครับ ทำพิธีขอน้ำมนต์นะครับนี่นะครับขับไล่คุณไสยมนต์ดำออกจากร่างลูกหลานอะไรก็ว่าไปนะครับนี่นะครับ ดูนะครับการตอกด้วยมือนะครับ เขาทำขึ้นมาแล้วนะครับตอกขึ้นมาแล้วนะครับนี่นะครับ เอาไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกอธิษฐานจิตนะครับนะครับ นะครับ มีดหลวงพ่อเดิมยุบต้นๆนะครับนะครับ ใครสนใจนะครับก็โทรมาคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับนะครับดูครับ เหล็กอย่างดีเลยนะครับนะครับสันหนาๆอย่างนี้นะครับนะครับ มีดควานช้างก็ต้องถูกใช้งานมานะครับเข้าดงเข้าป่านะครับ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วครับไปไหน เจ้าของก็ติดตัวไปตลอดอย่างนี้นะครับนะครับป้องกัน นะครับ นะครับป้องกันคุณไสยมนต์ดำพวกปล่อยของนะครับนะครับเข้าดงเข้าป่าป้องกันอสรพิษร้ายนะครับนะครับ นี่นะครับ สมัยก่อนนี้นะครับ พกไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ ไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ถ้าพกมีด ไปในที่สาธารณะก็มีความผิดนะครับ สมัยก่อนนี่โว้ยนะครับตามตะลงตลาดเข้าดงเข้าป่า เดินไปไหนพก อะไรก็เอวนะครับสมัยก่อนคนโบราณนะครับ รุ่นพ่อรุ่น ปู่รุ่น ตานะครับนะครับรุ่นพ่อยังทันอยู่นะครับยังเห็นอยู่นะครับ ครับ ยังมีพวกเสือพวกนักเลงนะครับรุ่นพ่อนะครับแต่รุ่นทุกวันนี้นะครับ เก่งหน่อยก็โดนปราบไปแล้วนะครับนะครับเก่งไม่ได้นะครับกฎหมายแรงนะครับทุกวันนี้นะครับ นี่นะครับการเข้ากลั่นมีดนะครับ ไม่มีโยกไม่มีคลอนนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตนะครับ สนิมคราบไคลนะครับ รอยตัดนะครับเป็นชุดเดียวกันนะครับสีเดียวกันอย่างนี้นะครับนะครับ เช่าไปแล้วก็สบายใจนะครับไม่ต้องไปถามใครนะครับ นะครับแท้หรือไม่แท้อายุถึงไม่ถึงนะครับ นะครับถ้าอย่างนี้นะครับมีดหลวงพ่อเดิมนะครับยุคต้นๆนะครับบอกไว้ก่อนนะครับนะครับ จะไร้รูปแบบนะครับจะไม่มีรูปแบบเป็นของ นะครับแล้วแต่ช่างจะทำขึ้นมานะครับตามคำสั่ง ของเจ้าของนะครับ จะตอกแบบไหนช่างแบบไหนจะตอกยังไงนะครับนะครับได้หมดนะครับ ขอให้เป็นมีด แล้วก็ไปให้หลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับนะครับนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับนะครับท่านที่เข้ามากันใหม่ๆก็อย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์กดติดตามไว้นะครับนะครับเผื่อคลิปทั้งหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่ นะครับจะโทรมาปรึกษาพูดคุยหรือให้คำชี้แนะอะไรนะครับก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด หก หนึ่ง สาม สอง เก้า นะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ